สวัสดีครับ เจอกันสามมีนานะครับ วันนี้ก็พามาดูต้นเสียบยอดนะครับ ต่อเป็นต้นกลายของเรานะครับ พอดีว่ายอดเหลือนะครับ ก็เสียดายยอดนะครับ ก็เลยจำต้องตัดนะครับ ตัดต้นกลายต้นนี้นะครับ แล้วก็เอายอดมาเสียบนะครับ เป็นต้นที่ไม่ได้คาดหวังไว้นะครับ ว่าเขาจะเจริญเติบโตนะครับ เพราะว่ายอดก็เป็นยอดที่เหลือนะครับ จากที่เสียบจากที่บ้านมานะครับ ส่วนต้นที่บ้านนะครับ ก็ไม่ค่อยเจริญเติบโตนะครับ แต่ต้นที่ไม่ได้คาดหวังนะครับ ก็ดูว่าจะเจริญเติบโตดีกว่านะครับ น่าจะเพราะว่าเขาได้ลงดินนะครับ ถ้าจำกันได้ครับ ตอนเสียบนะครับ ก็จะเป็นสามยอดนะครับ แต่พอเสียบเสร็จนะครับ ยอดของเขานะครับ ก็เน่านะครับ ก็เหลือยอดเดียวนะครับที่ขึ้นมา ตอก็ไม่ได้มีรากแก้วนะครับ เพราะว่าเป็นกิ่งชำนะครับ เพราะว่าตอของเขาจริงๆนะครับ ก็เอาทำการเสียบไปนะครับ เสียบยอดไปก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นยอดนะครับ ก็เอาชำไว้นะครับ พอชำติดก็เอามาลงดินนะครับ ตอของเขาจริงๆก็เป็นของต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ชะงักการเจริญเติบโตไปนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นแล้วนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะฝังลึกหน่อยนะครับ พรุ่งนี้ปลีน่าจะแตกแล้วนะครับ ต้นนี้ก็วันที่เก้ามีนานี้นะครับ น่าจะครบสี่เดือนนะครับ ที่เอามาลงดินนะครับ แต่ว่าต้นเขาก็ยังไม่ค่อยขยายนะครับ ส่วนยอดที่เอามาเสียบนะครับ ก็รู้สึกว่ามีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับ จากต้นที่ไม่ได้คาดหวังนะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นความหวังแล้วนะครับ ต้นนี้ก็เสียบ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวานะครับ เดี๋ยวคลิปตอนเสียบนะครับผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ต้นนี้ก็เสียบพร้อมกับ ต้นตอกระทุ่มนะครับ เดี๋ยวจะพาไปโตไปดูต้นตอกระทุ่มด้วยนะครับ เป็นสองยอดนะครับที่ไม่ได้คาดหวังนะครับ แต่รู้สึกว่าก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ เดี๋ยวไปดูตอกระทุ่มกันครับ ตัวนี้ก็เป็นตอกระทุ่มโคกของเรานะครับ โดยที่ว่าต้นนี้เราไม่ได้ขุดนะครับ เขาเกิดขึ้นมาตามธรรมชาตินะครับ ก็ได้ตัดแล้วก็มาเสียบนะครับ ถ้าคนที่ติดตามมาตลอดนะครับ ก็จะจำได้นะครับว่าตอนเสียบนะครับ ก็มีแต่ ยอดนี้นะครับ ซึ่งปลีก็จะออกดำๆหน่อยนะครับ ตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ มีกิ่งตานะครับ แตกออกมาอีกหนึ่งกิ่งนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็จะมีกิ่งตาออกมาอีกสองนะครับ ด้านบนอีกนะครับ ต้นนี้ก็สองเดือนกว่านะครับ ครบสองเดือนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้านะครับ แต่ว่า กุมภานี้มีแค่ยี่สิบแปดวันนะครับ ก็ครบ สองเดือนไปวันที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ที่หนึ่งมีนานะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็พามาดูต้นเสียบยอดของเรานะครับ ที่เราไม่ได้คาดหวังไว้นะครับ แต่กลับมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ ครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ